สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้พบกับปืนนะครับ Big Gun Funny Channel ครับวันนี้ผมวาร์ปนะฮะมาที่จังหวัดเพชรบุรีครับผม จังหวัดเพชรบุรีนะฮะไม่ได้มีแบบหาดทรายเท่านั้นนะฮะที่สวยงามนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับอยู่นะครับบริเวณใกล้ๆกับหาดเจ้าสำราญเลยนะครับนี่ชื่อว่าร้านร้านปลากาแฟนะฮะนี่สวยงามมากๆเลยครับผมแล้ววันนี้ผมก็ลองสั่งอาหารที่เขารีวิวกันดูนะครับเดี๋ยวจะลองรีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าอาหารเขาเนี่ยอร่อยหรือเปล่าแต่ว่านี่เดินเข้ามาในร้านนะเพื่อนๆปลาทับทิมแบบหลายพันตัวเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมรอบๆร้านกันนะฮะไปพร้อมๆกันครับผม นี่ครับเพื่อนๆพอเดินเข้ามานะฮะนี่ร้านปลากาแฟครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นเป็นสะพานสีรุ้งนะฮะที่เขาโปรโมทไว้นะครับ และที่นี่ก็จะเป็นซุ้มซุ้มซุ้มนะฮะนั่ง บริเวณรอบๆร้านนะฮะสวยงามมากๆครับผม นะฮะร้านปลากาแฟนะครับผม นี่โอ้โหดูบรรยากาศนะครับผมนี่ยามเย็นนะเพื่อนๆเดินไปเที่ยวนะฮะ นอกจากไปเที่ยวทะเลที่แถว หาดชะอำนะฮะหาดเจ้าสำราญกันแล้ว นี่คาเฟ่นี้แนะนำเพื่อนๆเลยนะครับผมนี่ จิบแฟแลปลานะฮะ เป็นสปาปลาได้ด้วยหย่อนเท้าไปแล้วก็ให้ปลาตอดนะครับคาเฟ่ปลา นี่บริเวณรอบๆร้านเขานะครับนี่ สวยงามนะฮะเป็นบึงแบบ เขาเลี้ยงปลานะครับแล้วก็เป็นซุ้มซุ้มซุ้มให้นักท่องเที่ยว ได้นั่งรอบๆบึงกันเลยทีเดียว ผมพาเพื่อนๆนะฮะไปดูข้างในกันนะครับเดิน ตามสะพานสีรุ้งของเขานี่แหละนะครับเดินไปดูข้างในกันสิ นะฮะบรรยากาศก็ ชิลๆนะครับผม นี่อาจจะมีฝนพรำๆบ้างช่วงนี้นะฮะ ก็เป็นไปตาม อากาศของประเทศเรานี่แหละนะครับ อ่านี่นะครับ อ่านี่เดินมาถึงสุดร้านแล้วนะฮะ นี่ด้านในเขาก็จะมีรีสอร์ทเป็นที่พักนะครับผมนี่ อ่านี่เพื่อนๆดู ที่นี่จะเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับ และได้ข่าวว่าที่นี่ก็จะมี car care ด้วยนะคะใครที่แบบแวะทานข้าวจะล้างรถรอเลยก็ได้นะครับเนี่ยรีสอร์ทเขาก็ ติดริมน้ำนะฮะ สวยงามมากๆครับผมที่นี่นะฮะบรรยากาศดีๆเลยเพื่อนๆ ผมก็ลองสั่งอาหารมาชิมแล้วนะผมนี่ก็เป็นแบบ อะไรอะส้มตำนะฮะกุ้งสดนะครับนี่หมูแดดเดียวยำเส้นแก้วทะเลนะครับนี่มาทะเลทั้งทีต้องโดนของทะเลหน่อยแล้วก็ผัดไทยนะฮะ สำหรับร้านนี้นะครับนอกจากเป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารด้วยนะครับก็มีแบบพวกอาหารคาวหวานนะให้เพื่อนๆได้สั่งกันเพียบเลยนะครับแต่บรรยากาศเนี่ยมันแบบดีมากๆฮะแต่ว่าแนะนำนะให้เพื่อนๆมาช่วงเย็นๆนะครับมันจะแบบไม่ร้อนนะแล้วจะถ่ายรูปมาสวยมากๆเลยนะครับ ที่ร้านก็มีอาหารปลาจำหน่ายด้วยครับผมกระปุกละสิบบาทนะครับนี่เรามาเลี้ยงปลากัน โยนไปไกลๆหน่อยโหเพื่อนๆดูปลาทับทิม <laughs> เยอะมากครับผมนี่ โอ้โห มีปลานิลกับปลาทับทิมเป็นหลักนะครับร้านนี้นะฮะโหถ่ายรูปออกมาวิวแบบสวยมากๆเลยครับผม ซุ้มของที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบสองแบบนะครับเพื่อน เป็นแบบนั่งกับ พื้นญี่ปุ่นนะฮะหรือจะเป็นแบบเก้าอี้นั่งก็มีนะฮะก็ให้เพื่อนๆเลือกกันเลย ก็รับประทานอาหารอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ก็พูดแบบไม่อวยนะฮะก็ สำหรับรสชาติของอาหารก็พอทานได้นะกลางๆนะครับผม <laughs> ถ้าให้คะแนนก็สักเจ็ดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับเพราะว่าความสดอะไรเขาเนี่ยได้นะครับแต่ว่ารสชาติอาจจะ มันอาจจะไม่ถูกปากผมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมก็ให้กลางๆกันแล้วกันนะครับแต่เพื่อนๆที่อยากจะมาถ่ายรูปนะครับถ่ายมุมสวยๆเนี่ยตัดๆเลยนะฮะรับรองว่ามุมของเขาเยอะจริงๆครับที่นี่นะฮะใครผ่านไปผ่านมาที่เพชรบุรีนะครับนอกจากเบื่อทะเลแล้วก็มาเช็คอินที่นี่ได้นะฮะร้านปลากาแฟมาอุดหนุนเขาได้ครับ ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนกด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยเราฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดชมในคลิปต่อไปว่าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับวันนี้นะฮะขออนุญาตเลี้ยงปลากันก่อนนะผมให้อาหารปลากันนะ รักปลาคาเฟ่ครับผมนี่ที่เพชรบุรีครับผม โอ้ปลาเยอะมากๆเลย